จึงเป็นเป้าหมายที่เหมาะที่สุดในการลองวิชา ฉันเข้าไปนั่งข้างเธอตอนมื้อเที่ยงรัวมุกใส่เธอไม่ยั้งเอาซะจนเธอขำกลิ้งตกเก้าอี้
<laughs> ว้าวเฮเซล <laughs> เธอเนี่ยทั้งสวยทั้งตลกเลยนะ คืนนี้มีปาร์ตี้ชุดนอนนะเธอจะไปไหม
โอ้พระเจ้าเลิศสุดๆ ไปนอนบ้านเพื่อนครั้งแรก ฉันตื่นเต้นไปหมด แล้วฉันก็รีบไปรายงานผลกับฮันเตอร์
ถือว่าผ่านแล้วล่ะ ได้เวลาขึ้นบทต่อไป บทที่สองเมาส์มอย และนี่คือ list หัวข้อที่ชวนคุยได้ เธอเอาหัวข้อพวกนี้ไปเมาส์มอยในคืนนั้นได้เลย
แล้วเรื่องอะไรที่ห้ามพูดล่ะ
ห้ามเครียด ห้ามไปข่าวเศร้า และอย่าได้พูดเรื่องโลกร้อนเด็ดขาด เดี๋ยวเขาจะหนีกันหมด
แต่เรื่องนั้นสำคัญเลยนะ
ฉันก็เห็นด้วย แต่ฉันแค่จะสอนให้เธอเข้ากับคนอื่นได้
งั้นก็ได้ ฉันพยายามเลือกหัวข้อคุยตามที่เตรียมไว้ในคืนนั้น แต่มันยากมากเลยแฮะ มีอยู่หลายครั้งที่ฉันชะงักไป แล้วเผลอพูดอะไรที่ทำให้พวกเขามองแปลกๆ ซึ่งฉันไม่รู้ว่าทำไม ฉันเลยลองอยู่เงียบๆ รอมีคนถามอะไรขึ้นมา และฉันแค่หัวเราะตอนที่ทุกคนหัวเราะกัน เหลือเชื่อแฮะมันได้ผล สเตซี่ชวนฉันไปนอนค้างอีกคืนนึง แล้ววันต่อมา เธอก็เดินไปกับฉันทุกที่ในโรงเรียน พอฉันเห็นฮันเตอร์ ฉันก็กระโดดไปกอดเขาเลย ฉันหาเพื่อนได้แล้ว เธอนี่เป็นครูที่เก่งสุดๆไปเลยล่ะ ขอบใจนะฮันเตอร์
ศาสตราจารย์ฮันเตอร์ตั้งหากล่ะ
เอานะบทที่สามความสนใจที่คล้ายกัน ในบทเรียนของฮันเตอร์นี้ ฉันจะต้องทำสิ่งที่สเตซี่ชอบร่วมกันกับเธอ เธอชอบข่าวซุบซิบเอามากๆ และแม้ว่ามันจะทำให้ฉันรู้สึกแปลกๆ แต่นั่นกลับทำให้เธอเป็นที่นิยมในโรงเรียน เธอชอบเดินห้าง ซึ่งมันหนวกหูไปหน่อยสำหรับฉัน แต่ฉันก็ยอมไปกับเธอ พร้อมหาเพื่อนใหม่ๆ ซึ่งก็คือเหล่าสาวๆในห้องฉันเอง จากนั้นเธอก็ลากฉันไปร้านนู้นทีร้านนี้ที เพื่อลองเสื้อผ้าจนฉันหมดแรง แต่ดูสิทุกๆคนมองว่าฉันดูเลิศมากในชุดใหม่นี่ ฉันหลับเป็นตายนาน สิบสาม ชั่วโมงเพื่อพักผ่อนร่างกายจากวันนั้น แต่แล้วสเตซี่ก็ทิ้งระเบิดลูกใหญ่ใส่ฉัน เธออยากจะนัดเดทให้กับฉัน
เขาเรียนเคมีกับฉันน่ะ และเขาก็น่ารักมากด้วย เพื่อเป็นการตอบแทนเธอก็นัดเดทฉันกับฮันเตอร์ให้หน่อยสิ เธอเป็นเพื่อนเขานี่
ใช่ ก็แบบนั้นล่ะ
ก็นะ ก็เขาทั้งหล่อเท่แถมยังป๊อปด้วย ฉันเลยอยากคบกับเขาอะเธอช่วยถามเขาให้หน่อยได้ไหมอะ
ฉันตอบตกลงแล้ววางสายไป นี่ฉันกำลังจะได้ออกเดทครั้งแรกในชีวิตเหรอเนี่ย ฉันหล่นลานไปหมด ฉันเจอตัวฮันเตอร์หลังเลิกเรียนวันนั้น เลยดึงเขาเข้าไปในห้องโล่งๆ ต้องมีหลักสูตรเร่งด่วนแล้วล่ะ สเตซี่นัดเดทให้ฉันไปแล้ว
จริงดิ เธออยากไปหรือเปล่าล่ะ
ก็อยาก แต่ฉันยังไม่พร้อมเลยนะสิ เรายังไม่เคยซ้อมเรื่องเดทเลยนะ
คือเธออยากจะซ้อมเดทกับฉันเหรอ
ฉันอยากได้คำแนะนำแบบไวๆ นอกเหนือจากมุกตลก เม้ามอย และความสนใจที่คล้ายกันต้องมีอะไรอีกไหม
มันคือการเดท เพราะงั้นต้องมีการสัมผัสกันบ้าง
ตรงไหนล่ะ
เอ่อ ตรงแขนหรือมือ หรือ
แบบนี้ปะ
ใช่ เธอจะกอดเขาสักทีหนึ่งก็ได้นะ ก่อนจะแยกย้ายน่ะ แต่อย่าลูบหัวเขาละกัน
แล้วมีอะไรอีก
เธอจะจูบเขาก็ได้นะ
เหมือนเวลาหยุดไปชั่วขณะ และเขาก็จ้องฉันอยู่อย่างนั้น เขาไม่มีอะไรจะพูดแล้วเหรอ โอเค งั้นก็ขอบใจมากๆเลยนะ ฉันลูบหัวเขา แล้วเดินออกมา และถามเขาว่าเขาจะไปเดทกับสเตซี่ไหม
นี่เธอจริงจังปะเนี่ย
ใช่นะสิ เธอน่ารักออก
ก็ได้ตามนั้นละกัน
สเตซี่จัดเต็มสุดๆเพื่อเดทครั้งนี้ เธอแทบจะไม่มีที่ติ เธอทั้งร่าเริง ทั้งสวย ทั้งยังเข้าสังคมเก่ง ต่างจากฉันที่กำลังจะประสาทโดยสิ้นเชิง พอฉันเจอเพื่อนของเธอที่ชื่อเจมส์เขาก็พูดขึ้นมาว่า
ว้าว เธอเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาเลย
ขอบใจนะ นายก็ด้วยแหละ โธ่เงียบไปเลยนะเฮเซลยายบื้อเอ้ย ฉันแค่นั่งเงียบๆแล้วคอยสัมผัสมือเขาอย่างกับหุ่นยนต์ไม่มีผิด และมันเหมือนจะได้ผล จนกระทั่งลัมโบกินี่ของฮันเตอร์เข้ามาจอดที่หน้าร้าน เขาเดินควงสเตซี่เข้าร้านมา
อะไรเนะ่ะพวกเธอก็มาเดทที่นี่เหมือนกันเหรอ
ฉันก็บอกไปแล้วนะว่าจะมาที่นี่นะ
ลืมไปเลยฮะ แต่ก็ดียิ่งเยอะยิ่งสนุก
พวกเขานั่งร่วมโต๊ะกับเรา เอาจริงๆ ฉันก็โล่งนะที่มีฮันเตอร์อยู่ด้วย แต่พอมีครั้งที่สองสามจนถึงสี่ฉันถึงเข้าใจว่าเขาก็แค่มาก่อกวนเดทของฉัน ครั้งหนึ่งเราไปดูหนังด้วยกันทั้งหมด และฮันเตอร์ก็มีท่าทางแปลกๆ เขาตัดสินกับเจมส์ว่าใครจะได้ดื่มน้ำอัดลมแก้วเดียวกับฉัน และใครล้วงมือหยิบป๊อปคอร์นของฉันได้ลึกที่สุด สเตซี่ได้แต่จ้องเขม็งไปที่พวกเขาทั้งคู่ นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย จนมาถึงการ double date ในครั้งถัดมา ความอัดอั้นก็ได้ระเบิดออก สเตซี่ทำ strike ได้สำเร็จ เธอพยายามจะจูบฮันเตอร์ แต่เขาก็หลบเลี่ยง เธอล้มหัวทิ่มลงไปกับพื้นเต็มๆ
โอ๊ยให้ตายสิ นายเป็นอะไรของนายเนี่ยฮะ
นี่เธอทำฉันกลัวนะ
นี่มันก็เดทครั้งที่ห้าแล้วนะ นายยังไม่ยอมให้ฉันจูบอีกงั้นเหรอ
นั่นก็เพราะว่าเขาชอบเฮเซลไงล่ะ
ว่าไงนะ
เขาคอยแต่วนเวียนใกล้ๆเธอยังกับเป็นองครักษ์แน่
เฮเซลเป็นความจริงเหรอ
ไม่นะ ไม่ใช่อย่างนั้น บอกเธอทีสิฮันเตอร์ ฮันเตอร์ได้แต่มองหน้าพวกเรา ทำไมเขาถึงไม่พูดอะไรสักอย่างล่ะ และแล้วมือถือของเขาก็ดังขึ้นมา เขาจึงปลีกตัวออกไปเพื่อรับสาย เขากลับมาพร้อมกับหน้าตาที่ตื่นตกใจอย่างมาก
มีเรื่องด่วนนะฉันต้องรีบไปแล้ว บายนะ
ใช่สิก่อปัญหาแล้วก็ชิ่งหนีสินะฮะเจ้างั่งเอ้ย
สเตซี่น่ะเดือดสุดๆ จนเธอแทบจะหลอมเหล็กได้เลย ฉันเริ่มเป็นกังวล ฉันไม่เคยเห็นฮันเตอร์ในสภาพหวาดกลัวมาก่อน ฉันโทรหาเขาหลายครั้งแต่เขาก็ไม่รับสาย และเขายังไม่